หมกปลาเป็นอาหารอีกชนิดหนึ่งที่คนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือคนพื้นถิ่นอีสานนิยมทำกินเพราะเป็นอาหารที่ทำได้ง่ายจากวัตถุดิบพื้นบ้านใกล้ตัว คำว่าหมกคือการทำให้สุกด้วยการหมกไฟ และรูปแบบการหมกปลาที่นิยมทำกันคือการนำมาห่อด้วยใบตองแล้วนำไปย่างด้วยไฟ จะมีความหอมที่ได้รสชาติจากใบตองที่ห่อและกลิ่นควันที่ย่างนั้นจะเคล้าไปกับเนื้อปลาที่หมก จนได้กลิ่นหอมเฉพาะเมื่อสุกแล้ว ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน